พาพี่น้องมาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดพี่น้อง มากับน้องดา หลายคน มาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดยูคา เห็ดขม ดอกเห็ด นี่ดอกเห็ด นี่ข้อยพ้ออยู่นี่พี่น้อง ดอกน้อยๆ นี่ดอก ดอกเห็ดยูคา เบิ่งกะต่าข้อยได้หลายเติบแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ขี้หญ้าขี้ยุงเก็บใส่กันเบิด เห็ดยูคา เห็ดอันนี้มันสิมีรสชาติขมเด้อพี่น้อง เราต้องต้มหลายๆ น้ำมันค่อยกินได้ มันขม ขม เห็ดยูคา เก็บต่อ เขี่ยเอานำหมู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ป่ายูคา เขี่ยไปเขี่ยมาก็เห็น กาดเป็นน้องดาเขี่ยอยู่ <laughs> เห็นบ่ เขี่ยไปเขี่ยไป เดี๋ยวเห็นดอกหนึ่ง เห็นดอกนี้ เขี่ยให้พี่น้องเบิ่ง นี่ สองดอก จบๆ งามๆ จังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกใหม่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง กำลังพอดีแซ่บ อีก โอ้ นี่ดอกนี่ เขี่ยถืกดอกเห็ด นี่ เอา หักซ้ำ เขี่ยอีก เขี่ยอีก นี่แหละ เอาไม้เขี่ยเอาจังซี่แหละ เพราะว่าอีหลีเฮาสิเหลียวบ่เห็น มันดอกสีแหล่ๆ ดอกสีซ้ำๆ โอ้ พี่ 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 พี่น้อง ป๊าด พี่ พี่เบิ่ง นี่พี่น้อง สี่ดอกจุ่มนี่ สี่ดอก ห้าดอก นี่ ใบไม้ปกมัน คันเฮาบ่เขี่ยนี่บ่เห็นนี่ นี่พี่น้อง ใบไม้ติด ใบยูคา บานพอดีแซ่บเด้อนี่ ตำนี่พี่น้อง ดอกนี้ แซ่บ เอาเคลียร์ เคลียร์ นี่ นี่ดอกนี่เห็นบ่ เราต้องเคลียร์เด้พี่น้อง คันบ่เคลียร์นี่บ่เห็นแท้ๆ เพราะว่ามันดอกสีคล้ำๆ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ป่าก็บ่ฮกปานใดดอกจ้าพี่น้อง ป่าก็พอย่างอยู่ เด้ดอกนี่นะ ป่าก็บ่ฮกปานใด พอเก็บพอย่างอยู่ ดอกนี่ ซุ่มบ่แฮงอยู่หั่นอีกวะ โอ้ นี่เด้ นี่ดอกนี่นะ นี่ พี่ เห็นบ่ สองดอก สามดอก ดอกหนึ่ง ดูนะ พี่น้อง มาเก็บอยู่อะ ตาบ่ดี เขาตาดีเขาก็เห็นเอา เห็นเอาหั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ตาบ่ดีปานใด นี่เด้ดอกนี่ ต้องเล่นบักเคีย คันบ่เคียนี่บ่เห็น เคียฟงซะบางที มันหลุบ มันสิเกิดอีก ตุ่ม อยู่ไกลกะตาน้อย คันแม่นมันฝนซ้ำมาอีกนี่เกิดไปเบิดอีนี่พี่ดอกนี่ คักๆ อยู่พี่น้อง พอได้เก็บอยู่นี่ นี่ดอกนี่ เดี๋ยวมาเห็นดอกหนึ่งอยู่ทางนี้พี้ แต่ว่าดอกน้อยๆ ทางตรงนี้ อ่ะ โอ้ เดินไกลเหรอ เอ้า อันละแม่ตาบ่ดียังว่า เอ้า เฒ่าแล้วเนาะ อันนี้ดอกนั่นน่ะ เฮียงกันนะ ข้างหลังลูกก็ต้องมีเด้นะ เลาะหั่น นั่นนะ ตาบ่ดี ก็เลยบ่ค่อยเห็น โอ้ นี่ดอกนี่ ดอกน้อยๆ ทางนี้มันดอกน้อยเนาะ ดอกหนึ่งบ่ ดอกน้อยๆ บ่เคลียร์ก็บ่เห็น นี่ต้องเคลียร์ เก็บ เก็บ โอ้ หนามเข้าเกิบบูทแม่ เอ้า สองดอก แม่เห็นอยู่เลาะถนนพี้นะ สองสามดอกนี่ เห็นบ่นี่ พี้นะ มาพี้นะ มาถนนพี้นะลูกนะ เห็นบ่ แม่เก็บเอาอยู่นี่ นี่เห็นบ่ เอ้า หั่นอยู่หั่นดอกหนึ่งนะ เกิดอยู่คิมถนนเนี่ย หั่นอยู่หั่นล่ะ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พ้อเด้ ดอกหนึ่ง กำลังงาม ดอกนี้ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ น้องดาเห็นคิมทาง แม่เหลียวมานี่ แม่เห็นดอกน้อยๆ อยู่แถวนี้นะ ดิ ดิ ดอกน้อยๆ เนี่ย พี่น้อง เห็นอยู่ค่ะ กำลังเป็นตาแซ่บ น้องดาก็ได้เอาอยู่
ขนาดพี่น้องอยู่หม่องเดียว
โอ้ จบจบ งามงาม ใส่กะต่าเลย หาต่อ นี่ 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 สองดอกน้อยๆ เห็ดทางนี้มันดอกน้อยเนาะ บ่ใหญ่คืออยู่ข้างในเนาะ อ่ะ <laughs> เขี่ยจนฟงดง เห็นดอกน้อยเขาได้แฮงเขี่ยแฮงพอดี พี่น้องออกป่ามาแล้ว ป๊าด ได้หลายคัก <laughs> พู้นนะ เด็กๆ สะออนเห็ด อันนี้กะต่าของคุณแม่กับน้องดา อันนี้ของยายแหล่สูตายกับปีโน่ พู้นนะ ของเพิ่นได้หลายบ่นะ โอ้ ของเพิ่นก็ได้หลายคือกัน ป๊าด
ของโน่มันมีอันนี้ด้วยอะ หัวใจ โน่ ของโน่มันมีอันนี้ด้วย
โอ้โห อันนี้ของคุณแม่ ได้หลาย ได้หลาย ได้หลาย
ของใหญ่เลย
พู้นนะ
เดี๋ยวนะ
ได้สองกะต่า
เท่ากันดิ
สองกะต่า สองกะต่า
เท่าแล้ว มันแก่แล้ว ใช่
น้องดาก็มาเมื่อย สรุปแล้วได้อยู่ ได้พอกินอยู่
ตัวเห็ดอะไรมันใหญ่จังวะของ โคตรแปลกเลยมัน
เมื่อยขนาดพี่น้อง <laughs> ออกจากป่าเห็ดกับน้องดา
เฮ้ย เดี๋ยวหน่อย อันนี้มันตรง
ได้พอกินอยู่ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ออกจากป่าเห็ด